สามสิบบาทดูหัวผักกาดร้อนร้อนร้อนโรตีกรอบไส้อั่วไส้อั่ว
ที่ไหนครัวคุณนกเอี้ยง
กาดหลวง
หรือ
ใส่ทุกอย่างซอสกระเทียม
อ่า
เจ้า
หรือตลาดวโรรสนั่นเองครับกับน้องแป้งเชียงตุงนี่
พี่เบียร์ต้องมาทานขนมจีนแล้วนี่อร่อยมากนี่ต้องมากินเนาะ
ขนมจีบ
หน้าบินคอสเมติก
ติ่มซำ
โหน้องแป้ง
เอาเลยค่ะ
ชิม
โอ้ชิมชิมน้องแป้งชิม
ต้องชิมอร่อยมาก
ขอไม้ไม้อัน
อือหือ
อร่อยมากแป้ง
ชิมดูนะ
รับรองถูกใจ
ต้องชิม
อร่อยมาก
มากาดหลวงต้องชิมขนมจีบ
ขนมจีบไอ้หมู
อ๋อ
ครับ
กินเลยนะคำโตๆเลย
อร่อย
อืม
อืมอร่อย
โอ้โห
อร่อยนะ
อืม
สามสิบบาทดู
ขอบคุณเจ้าอร่อยอร่อยได้เยอะ
อร่อยมากไอ้เยี่ยมมาก
คำจะบอดอืมอร่อย
อ่ะสาวๆก็กำลังลิ้มรสอันนี้ขนมอะไรนะลืมชื่อขนมตะ
ขนม ตะโก้อ่ะขนมอย่างก็ ทางอะไรอย่างก็
บ้าบิน
บ้าบิน
ขนมบ้าบินเนาะ อันนี้คือกำลังนี่
มันปะมันมันยาก
ครับ
พี่เบียร์สนใจเหรอ
น่าสนเนี่ยนะเอาอย่างละสิบ
เอาไงเบียร์มาก
เอาเอาสิบบาทไหมยี่สิบไหม
ไอ้สิบบาท
ยี่สิบก็ได้มั้ง
เอายี่สิบบาทก็ได้ค่ะ
อืม
นะครับ โอ้โหเนี่ย
พี่ต้องชิมอันนี้
มัน
อร่อยเวอร์
อะไรฮะน่าน่าอยู่ครอบครัวคุณนกเอี้ยงเหรอโอ้โห
ขนมจีบ
<laughs>
ครัวคุณนกเอี้ยงเลี้ยง
จัดไป
ปีละรอบไม่ใช่เลี้ยงตลอดรุ่นพี่ไม่ต้องจีบแล้ว
เรียกขนมจีบ
อ่ะ
ฮะ
จัดไปฮะ
รุ่นพี่ไม่ต้องมีจีบแล้วรุ่นนี้เจอ
โอ้
มี
หน้ากันก็นู่นเลยคุยกันเลย
กระดิกนิ้วมาเลยเนาะ
อ๋อ
ไม่ใช่หมา
ขอบคุณเจ้า
เอ้ย
เป็นไงครับอือ
นะนี่ร้าน
อร่อยมาก
หือนะ
ลูกค้าเองเอง
อืมสุดยอดเลย
ครับ
อ๋อ
อืม
มาที่นี่ต้องกินขนมจีบค่ะ
ครับ
อืมเอาไปดูอันนี้
อ่ะคุณแม่ติดใจแล้วครับ
สวยมันจะหมดอันลูกหนึ่ง
อ่ะ
มันก็ชิมไอ้มันเหมือนกันเอาไอ้นี้ชิมเป็น
เอาเลยเอาเลยแถมแถมอันลำเนาะ
เหลืองๆอืม
ลำก็คืออร่อย อือหือ
หวานแต่แต่ค่ะ
อร่อยมากครับครับ
ครับ
อืม
ป่ะบรรยากาศการเดินกาดหลวงแวะหาของกินตามสไตล์ครัวคุณนกเอี้ยงแล้วก็มีคุณอาแน่น้องแป้งมาเป็นสีสันครับ โอ้โห
ร้อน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  มะม่วงน้ำปลาหวาน
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปถ่ายตรงไหน ออกมาละ นะนี่ก็จะขายอันนี้อะไรคะ โรตีกรอบ โดนัทพี่เปียวดูโดนัท ใหญ่มากเลย <laughs> เอาเอาอุดหนุนน้องสักอันเนาะใหญ่มากเนาะ
อ๋อ
โรตีกรอบ
อ๋อ
เอาอันนี้อันนึงค่ะอันเท่าไหร่คะ
อ๋อครัวคุณเอี้ยง แวะเลาะแวะชิมครับอือหือ โดนัทอะไรเนยสดเหรอครับอืมอ่ะ
โดนัทเนยสดโรตีด้วยโรตีกรอบ
ครับ แม่ค้าก็งามงามเนาะ
อ่า อะไรนะคะ โอ้จะทำเพจค่ะแม่ค้าฝากฝากร้านด้วยนะคะขายที่ไหนขายกาดหลวง
อ๋อ กาดหลวงเลยเนาะ
กาดหลวงเชียงใหม่ค่ะ
กาดหลวงเจ้าดอกเหล่าโจ
ตอกเหล่าโจ
โอ้เตาตอกเราโจ๊ะ
ชื่อร้านอย่างครับ
อ่าร้านอ่าโรตีกรอบอะไรค่ะ
โรตีกรอบสาวสวยเนาะ
พี่ถ่ายถ่ายรูปน้องกันจะช่วยโปรโมท
<laughs>
มายืนยืนแป๊บนึง
หน้าหน้า
มันมันงามเหรอลูกสาวอะคะนี่
เจ้าลูกสาว
หน้าหัวมืดพี่เบียร์
อ๋อ อ่ะ
หนึ่งสองสาม ค่ะ
ครับเนี่ยน่ากินมากครับเนี่ยโอ้โห ป่ะแวะ เลาะหาของกินกันต่อครับสไตล์ครัวคุณเอียง
ไปดูอาหารในข้างในตลาดเนาะ
ไป
ไส้อั่วไส้อั่วโอ้ใหญ่มาก
โอ้ไส้อั่วแบบ ใหญ่นะน่ากินมากเลยครับ
น่ากินมากค่ะเขาซื้อเต็มเต็มเลยค่ะแสดงว่าอร่อยมาก
นักท่องเที่ยวก็มาแวะซื้อกันแสดงว่าต้องอร่อยแน่ครับ
อ่าดูค่ะ
<laughs>
<laughs>
ไป โอ้ นี่ก็เป็นน้ำ
น้ำส้มเย็นๆมาเจ้า
ปิ๊กจากลาวแล้วเหรอครับ
โอ้สวัสดีครับ <laughs> อ๋อ
อ๋อดีค่ะ
อ๋อครับครับเหลืออีกประมาณสิบกว่าตอนนะครับ <laughs> ครับอ๋อเขาติดตามด้วยเฮ้ยยินดีจะนะครับ <laughs> อ่าคุณนุนอุนน้ำหน่อยคุณนุนน้ำหน่อยครับ
ขายน้ำส้มเนาะ น้ำส้มสักแก้ว
<laughs> คุณนุนน้ำ
เอามาเป็นอะไร
มาเป็นยังครับครับอุดหนุนครับอุดหนุนครับ
เอาโดนกัน
นะใครมาฝั่งนี้ก็มาแวะซื้อร้านน้ำพี่เขาได้ครับเป็นร้านขายน้ำส้ม แล้วก็ น้ำผลไม้เนาะโอ้โห
ขายตึงวันเนาะ
แล้วก็ดีใจด้วยที่ติดตามในช่อง beerทริปครับที่ตอนนี้ซีรีส์ลาวใต้
เชียงตุงอยู่
ครับ
เข้าแบบรอบอยู่ลาว
<laughs> ครับ นะ
ค่ะ
ครับฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับโอ้โหดีใจดีใจอ่ะ
นี่ ตะโก้ตะโก้
อืม ไป
ดูค่ะ
ไปแล้วครับ
ของกินไปเรื่อยๆทอดมันทอดมัน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับอ่ะ ก็มาโซน กาดหลวงก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายครับอาหารเมืองเหนืออาหาร ต่างๆมากมายอาหารท้องถิ่น
พี่เบียร์ต้องมาเจอมะม่วงร้านนี้อร่อยมาก
ครับ อ่ะไปดูครับ
ดอนแปด
ถุงนะคะ โอ้ยส้มก่อน
มีส้มกับมัน
เอามันนะคะอร่อยมากร้านนี้ อร่อย นะคะกล่องปะตันนะเจ้า
อืม
<laughs> จ้ะ สุบๆๆเลยค่ะ
อ่ะ อืม สดชื่นครับอ่ะ
ชื่นเนาะ ดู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 ความนัวค่ะ
อ่ะโอ้ยังชิมครับ เป็นไงบ้าง
อืม อร่อยเพราะเคยกินแล้วอันนี้เป็นกะปิ
อืม
ใช่
กะปิ อืมอร่อย
จัดไหม
อืม
อ่ะจัดครับ
เที่ยวอ่ะจ๊ะ
เอามันไง
กระเป๋าจะเปิดให้อย่างนะอ่ะกับงับ
ตั้งเหมือนที่มีรอใจนี่เหรอก็ทอนโจ๊กนี่
เอาจกไปกันแล้ว
<laughs> มือถืออะเนาะ
จกไปก็หมดแล้ว
ครับนะแม่ค้าคล่องแคล่วมาก
เผ็ดมาก เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อร่อย
ดูไปดูมันย่างรอก็ได้นะคะหรือพี่เขาใส่นี่ก็ได้
ครับ
ใครดิบใครดีเนาะ
พอได้ ไม่ถึงกับดีมาก
อื้อหือย่างปีกไก่น่องไก่มันโอ้โหน่ากินครับแล้วก็มีกล้วยกล้วยปิ้ง
อันนี้นี่นี่หอยทอดนี่
หอยทอดครับเนี่ย
ทอดนี่ขายดีมาก โอ้ระวังนะ <laughs> อันนี้อันนี้ขนมเหรอคะ หัวผักกาดเคยกินไหมคะ
ขนมผักกาด
นี่กินไปไกลนะของเปิ้ล
ครับป่ะ
นี่ไปโซนส้มตำเราไป
อ่าถ้าร้อนๆก็มาแวะซื้อไอติมของคุณลุงได้ครับเนี่ย
ร้านนี้อร่อยมาก เดี๋ยวออกมาซื้อ
ครับ ครับเนี่ย
ลุงกำลังเปิดร้าน
<laughs>
เข้าตรงนี้ดีกว่าไป
ป่ะโอ้โห
เข้าตรงไหนหูปุ่นบ่
ครับไปเลย
มันเข้าคนละทางคนละทิศนี่ เลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน
อ๋อ
โอ้มันตั้งหรือเปล่า
มัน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 เชื่อมโอ้โหเผือกเผือกเชื่อมโซนค่ะ
มันเชื่อม
โซนผลไม้แซ่บๆ <laughs> ดูน้ำลายสอเลยค่ะ
ครับ
ร้านแหนมบุญพริกหนุ่มไส้อั่วโอ้เยอะแยะเลยค่ะเจ้านี้ขายดีไส้อั่วดำรงค่ะคนเยอะ
ครับ โอ้ขายดีจริงๆครับ
ขายดิบขายดี
น่าจะอร่อยครับไส้อั่วดำรง
ขายดีมีอะไรอย่างขายห้องไปดูโซนของหวานต่อนู่นโซนของหวานอยู่ฝั่งนู้น
ครับ ป่ะ
แค่หมูผมก็จะกินต้องหัวเนาะ
โอ้ปูอ่อง
นี่เรามาโซนของหวานเจ้านี่ ของหวานหวาน สนใจก็ของหวาน
โอ้เยอะแล้วเนี่ยหลายอย่างนะ
ดูค่ะ ของคาวก็ต้องมีของหวานเนาะ
ต้องรีบ
อืม เฮียเจ้าเนี้ยอร่อย
อ๋อเอาอะไรเอ่ย
อร่อยมาก
ข้าวมันเหรอ
เนี่ยอยากกินของหวานค่ะ ขายถือให้หน่อยค่ะ
ข้าวมันไหม
ค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
อ่ะผมยังอยากจัดของหวานกันนะตอนนี้ครับ
ของหวาน เอาอย่างก็ เอานี่หนึ่งถุง ต่อส่วนเนาะ
ครับ
ถุงเท่าไหร่คะ ห้าบาท
อ่ะของเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับสาวๆจะค่อนข้างจะ
เอาค่ะ สาคูค่ะ
เพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งครับโอ้โหยิ่งเป็นของกิน
ข้าวเหนียวเปียก
เสื้อผ้านี่ไม่ต้องพูดถึงครับอืม
อันนี้มีอย่างคะนี่ บัวลอย สาคูบัวลอยพี่ไปดูนี่
มัน
โอ้ น่ากินค่ะ ดู
แม่ แปดร้อยหกสิบ
<laughs> เอาด้วยกัน
เอาดีจ้า มาทำอะไรกัน
ดีขายดีค่ะ ใส่บะตัน <laughs> เราสั่งเมนูสาคูถั่วดำ
ใครอ่ะ
แม่ค้าแนะนำว่าอร่อยมาก แม่ค้าขายดิบขายดีเนาะขายมาเมินแล้วยังเจ้า
เงินค่ะ
โอ้ แต่นี่บ่เคยกินนะคะนี่
นี่ ปลากิม
โอ้บ่เคยเนาะ เคยเห็นแต่ในหนัง
แม่นเนาะ ขนมนั่นน่ะ
<laughs> มันจะหวานหวาน
เออเออเค็มเค็มมันมันลูกแม่นแม่นแม่น
เค็มๆมันๆว่ะ นี่ ใส่ถั่วดำให้ด้วย
อ๋อคนก็ได้
ปลากิมไข่เต่าสามสิบ
เอาลูกสามสิบเจ้าเจ้าค่ะ
ขอบคุณเจ้า ถุงสิบห้าบาท
บาท
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอาอย่างกัน
ของโปรดค่ะ ขอข้าวมันหนึ่งกล่องว่ะ
ข้าวมันหนึ่งห่อ
ข้าวมันหนึ่งห่อ เอาม่วงกะ มีประโยชน์อ่ะ น่า ของนี่โซนของหวานนะคะ อยู่ข้างๆ
อาจ้ะ
ของโปรดครับ
ของโปรดของโปรด
ชอบ ป่ะ
ของโปรดตากล้องออโต้นี่
ได้เวลากินได้แล้วมั้งเยอะละ
ได้ละเดี๋ยวไปชมมาได้เดี๋ยวห้ามซื้อ <laughs> ซื้อเต็มเลยค่ะขอบคุณเจ้า
ครับ
นี่ขนมปากหม้อค่ะ ปากหม้อเนาะนี่กำลังทำค่ะขออนุญาตถ่ายตอนทำหน่อยนะคะ <laughs> ดู ปากหม้อขายปากหม้ออย่างอ๋อมีสาคูด้วยนะคะ สาคูไส้หมูปากหม้อเนาะ
นี่ใหม่ไหมคะเนี่ย
ค่ะใหม่ค่ะ มีโซนขนมปังเออขนมจีบซาลาเปา โอ้ยโทษนะคะ ขนมจีบ
อืมถ้านั้นเมินเอาเฟืองขนม
<laughs>
ไทยน่ะตัวไทยหน้าว่า
ขายดิบขายดี
ขายดิบขายดีกะ
<laughs> โอ้ นี่น้ำต้มเหรอคะ
จ้าฮ้อนขนาด
ดูลูกค้าเยอะขนาด เจ้า นี่กะหรี่ปั๊บนี่ก็อร่อยค่ะ ก็ลำขนาด ข้าวเงี้ยวแสนอร่อยค่ะ
One of these and one curry puff.
Yeah, you want the
The chicken.
chicken? เอานี้อัน
Oh.
ห่อหมกปลากายเยอะแยะเลยเจ้านี่ อันนี้เป็นโซนทองม้วนสดทองม้วนกรอบ ขายดิบขายดีนะคะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ <laughs> ดูเขาทำค่ะ ทำสดๆเลยเนาะ รับรองความอร่อย ดู นี่ทองม้วนสดกะคะโอ้มีทองม้วนสดขายด้วยค่ะ น่ากิน นิ่มๆเนาะ อ๋อแบบสดจะนิ่มๆเห็นไหม โอ้ ค่อยๆทำไปเนาะ เรียบร้อยไป ของกินเมืองเมือง ปลากรอบ โอ้สตรอเบอรี่ค่ะ
ไก่เค็มมัน
แดงแดงสตรอเบอรี่แดงแดง ไปสุดซอยแล้วเจ้า ขอบคุณที่ติดตามช่องครัวคุณนกเอี้ยงนะเจ้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเนอะสวัสดีเจ้า
มากเลยดูข้างหน้าด้วย
เดียวไหม
เป็นไงน่าเดินเลยนะ
อร่อยมากเลย
รอ
เอาบอ
โอ้น่ากินนะ
หวานนะเนี่ยเอาเอาแก้วนึงก็ได้ค่ะอร่อยพี่เนี่ยเอาบอ
เอาไหมอ่ะ เอาไหมเอาไหมครับ
เอาเปล่า ไม่เอาน้องแป้งน้องแป้งจะเอาก็เอาไปมะพร้าวอ่อน
สิบบาท
เออ
ให้พี่แก้วนึง
อ่ะ ร้อนๆนี้ต้องกิน ไอติมเย็นๆ
อันนี้อร่อยมาก
ไอติมมะพร้าวอ่อน
สีเบอร์เอาสองแก้วค่ะ
อ่ะน้องแป้ง เดี๋ยวไปดูผ้าร้านอื่นเลยนะ
ฮะ
นะฮะ ร้านไหนฮะ <laughs> อ๋อนู่นใช่ไหม
ไหนน่ะ
เห็นดูแล้วว่า
เห็นขาวๆเหรอ
ผ้า เฮ้ยผ้ามันดี
เขาจะจ้ว
ไม่แล้วก็ดูกระเป๋าด้วยไงพอดียังไม่ได้กระเป๋าเลยกระเป๋าฉีกเลย
อ๋อ
เอ๊ะเอาอันนี้ก่อน
นี่มาเปย์นี่มาเปย์หมดละ
อืม อร่อยมาก
จ้ะไปเลย
แล้วมันดูดไปคืน
เอาดูไม่ขึ้นเหรอ
ขนมปัง
ช้อนเขามีบ่
ก็มี
เอาช้อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ รสมาก แต่ของกินเยอะเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วจ้ะ